พี่น้องผมชูวิทย์พี่น้อง ทำไมไม่เห็นกันแจ้งวัฒนะเพชรบุรีบ่อนที่ระยองมีไหม
ไม่มีปะโท
ก็ตรวจสอบแล้วไม่มี
ตรวจสอบมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
แล้วโควิดมันมาจากไหน
มาจากบ่อน
ผมแฉบ่อนเพราะผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยเข้าไปข้างในผมเข้าไปเมื่อตอนปลายปีผมเข้าไป
เออ
ผมไปคนแทงหกสูงกักห้าหก
โอ้โห
ไฮโลบ้านพ่อมึงออกต่ำ
แสดงหมดตูดที่ไหน
เออ
อ้าวใครมา
พี่น้องได้รับผมชูวิทย์ออกมาจากคุกพี่น้อง
มาไงตัว
ถึงเวลาต้องมีคนอย่างผมผมแฉบ่อนมาทั่วประเทศ ออกไป ยังไม่ออกไปอีกมึงออกไปทางนู้น
อ๋อกูนึกว่าไล่ลุง
พี่น้องผม เกลียด ทหารไทย
เฮ้ย
รับสิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เกลียดอะไรนะ
เกลียดทหารไทย
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะแล้วชอบอะไร
ชอบกสิกร
เนี่ยถ้าไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่มีใครรับมัน
ถ้าต่าย เชิญยิ้มไม่ขึ้นมากูรับไม่ถูกเลย
กูก็รับไม่ถูกเหมือนกันรับมั่วๆนั่นแหละ
พี่น้องผมชูวิทย์
วันนี้คุณชูวิทย์มาเขาต้องการอยากจะเจอท่านนายก
ผม
ก็เลยพามาเจอเลยตอนนี้
ผมแฉบ่อนมาทั่วประเทศพี่น้อง ทำไมไม่เห็นกันแจ้งวัฒนะเพชรบุรี บ่อนที่ระยองมีไหม
ไม่มี
ท่านนายก ตอบดีๆมีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีตรวจสอบแล้วทั่วนะ
ไม่มีปะโท
ก็ตรวจสอบแล้วไม่มี
ตรวจสอบมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
แล้วโควิดมันมาจากไหน
มาจากบ่อน
นี่ นี่
ผมแฉบ่อนเพราะผมเนี่ยเป็นคนเนี่ยเข้าไปข้างใน
เออ
ผมเข้าไปเมื่อตอนปลายปีผมเข้าไป
เออ
ผมไปคนแทงหกสูงกักห้าหก
โอ้โห
ไฮโลบ้านพ่อมึงออกต่ำ
เอาแล้วคุณไปแทงทำไมล่ะคุณต้องไปจับเขาไม่ใช่เหรอ
ก็ผมได้สอดแนมถ้าผมไม่แทงจะรู้เหรอ
ต้องปลอมตัวเข้าไป
ปลอมตัวไปนั่นมีบอล
แสดงหมดตูดที่ไหน
เออ แล้วมันมีโควิดที่นั่น
เออ
รู้ไหม แล้วไอ้โควิดเนี่ยมันน่ากลัวไหมท่านนายก
ไม่น่ากลัวหรอก กินร้อนช้อนกูล้างมือ ใส่หน้ากาก รักษาระยะห่าง
ป้องกันได้
ป้องกันได้
ขออะไรฮะ
อยากให้ลุงเต้นไมเคิล
ใคร
อ่านี่
ลุงไหนลุงโทนี่เหรอ
ลุงอยากให้ลุงเต้นไมเคิลอันนี้บางทีเราไลฟ์สดเนี่ยต้องทำตามคนที่เขาคอมเมนต์มา
ใคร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 คอมเมนต์นะ
คนคอมเมนต์มาอยากให้คุณชูวิทย์คุยกับเด็กพม่าได้ไหมเออเขาใช่เด็กพม่าเนี่ย
เอามาไหนล่ะ
ผมชอบเขามากเนี่ยคนที่เป็นพม่านำเชื้อมาติดแต่ตอนนี้หายแล้วอ่ะลองคุยเขาเพราะอะไรถึงทำให้มีเชื้อ
เออทำไมมืดปิดไฟทำไมวะเฮ้ย
มึงกลับข้าง
เอางี้เอางี้ให้ชูวิทย์คุยกับเมียนมา
สวัสดีชูวิทย์
อ่าสวัสดี
สบายดี
สบายดี
เป็นไงหยีบอล
เหี้ย
กระจายหมาโจวิ ไอ้เหี้ยเปิดอาป้อมึงอ่ะ
มานานหรือยังมาอยู่เมืองไทย
มาอยู่เมืองไทยยี่สิบปีแล้ว
นี่
มันเข้าใจไหมอ่า
เข้าใจ
น่า
โอ้กูปวดหัววะ
อยู่มายี่สิบปีแล้ว
แล้วอยู่กับใคร
อยู่กัน เข้าใจไหม
เออเข้าใจ
นั่นแหละนั่นแหละมึงก็ใจง่ายนะเยี่ย
เฮ้ย ตายตาย โอ้ย
เยี่ยไอ้ ไอ้จัด เล่นหาพ่อมึงเหรอ
เขาบ้าจี้เขาบ้าจี้
จริงๆแล้วคนบ้าจี้เนี่ยต้องเห็นใจกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าคนคนอันนี้เขาไม่ได้แกล้งนะคนดูทั้งบ้านเนี่ยไม่ได้อันนี้เขาบ้าจี้จริงๆ
จริงเหรอ
อ้าว
ครับ
เชื่อไหม
อ่ะ
ไอ้
เอานี่นี่
เออเนี่ย
อันนี้บ้าจี้ยิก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 
เออ
โอ้โห
อันนี้บ้าจี้
อ๋อเมื่อกี้ผมบ้าจี้ยิก ผมบ้าจี้ตั้งแต่ยิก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 
เนี่ยบ้าจี้จริง
บ้าจี้ตั้งแต่ยิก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 
ยังเชื่อไหมไอ้นี่บ้าจี้ไม่เท่าไหร่
แย่เต้กูจะได้เตะ
เฮ้ย
เนี่ย
ของกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ขโมย
ตีตีก็ตี
ตาย
หมู
ที่เก่ง
ตาย
แม่ขโมยหมู
ชูวิทย์
อะไรนะ
คนนี้บ้าจี้ไม่เท่าไหร่
เออ
มือกีตาร์ผมเนี่ยเชื่อไหมหุ่นล่ำบึกสีดำอย่างนี้นะ
จริงจริงป่ะ
จี้เลย
บาจี้
พอจี้ปั๊บนี่แต๋วแตก
จี้เลย นี่ไอ้นี่
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
เหรอจริงป่ะ
จริงๆอยู่ด้วยกันมา
จี้
เดี๋ยว
หลาย
อะไร
เออ
เอาละ
นะจี้อะไรนะจี้เอว
ปีรู้
เออเดี๋ยวนะ
ตาเอ๋เลยนะตาเอ๋เลยนะ
เออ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 
ลองดูลองดู
จี้
มา
เออเอ๊ะเอ๊ะ
จี้จี้ ตาเอ๋เลยตาเอ๋เออบ้าจี้เดี๋ยวแต๋วแตกเลย
จริงป่ะจริงป่ะ
หนึ่งสองสาม
เออเจ๊เอ๋ เหี้ยเอ้ย ไหนบอกว่าจี้วะ
กูลืมบอกไปมันบ้าจี้เฉพาะคณะกู
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออเราไม่ได้อยู่คณะนี้ ดีนะไม่ให้กูไปจี้ไอ้สัตว์
ปวดหัว นี่กูปวดหัวตามจักรจันทร์แล้วเนี่ย
เขาหมอปลาจักรจันทร์
โอ้
หมอปลา
จักรจันทร์ที่ไหน เออมีอะไรถามหมอปลาได้คุณชูวิทย์ไหนบอกคำถามเยอะไงมึงอะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เออ ฉันละสิ
หมอทุบหลังให้หน่อยเถอะ
อะไรนะ
ทุบหลังเห็นหมอชอบทุบ
อ๋อใช่ผมเนี่ยรักษาคนเนี่ยผมวิธีใช่ทุบหลังเอา ใช้มือทุบเอาถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อดีๆให้มันดูดีๆ
อ่ะ อันนี้เขาจะ
อันนี้รักษาจริงนะหมอปลาเขาสอนมาจริง
จะ จะทำงานละ
นะฮะบอกก้มก้มก้ม
เขาจะเหนื่อยมากปวดหลังบ่อย
มันจะไม่นัดอะไรกันเลยเหรอ
ไม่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 จริงๆ
อ่ะ
หมอปลาต่อหลาปู
เออ
ก้มก้มก้ม
ก้มแล้ว
ก้มก้ม
เดี๋ยวเขารักษาให้เขารักษาให้
ยืนยืน นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
เราจะได้มีเมียเด็กๆอีกสองสามคน
เอา แบบหมอปลาเลย
เออ
เพราะสิ่งไม่ดีจะได้ออกจากร่างกายไง
ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้เอ้ย ไอ้ ไอ้ ยัง
เป็นไง
บอกแล้วไง มันมันมันติดตั้งแต่กระท่อมเลย
อ่ะขอให้มึงทุบอีกคนหนึ่ง
อะไร
ลุง กล้าทุบไหม ทุบลุงเลย ทุบหลังอ่ะแบบอยู่นานๆ
กูไล่ไป
นาน
กูไล่ไปแล้ว
จริงๆนะผมอยากให้ลุงตู่อยู่นานๆผมชอบลุง
เอาทำไม
เพราะอะไร
คราวที่แล้วโควิดผมได้ ห้าพัน ถ้าเกิดไม่ได้ ห้าพัน จากลุงพวกผมแย่จริงรอบนี้ฝากบอกรัฐบาล
ว่า
เยียวยานักแสดงนักดนตรีก่อนพวกเรารับผลกระทบกลุ่มแรกๆ
กลุ่มแรกคือพอประกาศปุ๊บเนี่ยพวกเรายุติเลย
ยุติเลยไม่มีงาน
แล้วแล้วเปิดทีหลังด้วยนะ
สามสิบกว่างานผมจริงๆให้ตายต่อหน้าไฟ
ใช่
ดับหมดหายหมดเลย
เอาบอกตรงต้องต้องเยียวยาพวกเราก่อนกลุ่มศิลปินบันเทิงเนี่ยต้องช่วยกันกูบอกตรงเนี่ยกูเกลียดรัฐบาลจริงๆนะ
กูรู้มึงชอบใต้ดิน
ไม่ใช่กูเกลียดจริง
ๆจริงๆผมอยากให้ลุงหยุดจริงๆขอบคุณลุงที่ให้ ห้าพัน
ใช่
รอบที่แล้วนะผมได้กัน ห้าพัน คณะผมมีแปดคนพี่
ใช่
ได้เจ็ดคน
อืม
ยกเว้นลุงไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ทำไมลุงไม่ได้ฮะ
อ้าวเวลาที่เขา ห้าพันเนี่ยมันต้องลงทะเบียนมันต้องส่งรหัสบัตรประชาชนเข้าไป
ใช่
พอไอ้นี่เขาส่งรหัสบัตรประชาชนเข้าไปปุ๊บรูปมันขึ้นที่หน้าจอคม ปุ๊บ เอ ไอ ตกใจฮึ ไอ้เหี้ยลุงตู่ก็เดือดร้อนเหรอวะ เลยไม่ได้ ห้าพัน
คิดว่านายก
เออตกลงจะได้ไหม
ห้าพัน
ห้าพันจะได้ไหมอ่ะพูดเลยพูดเลย
กูก็รออยู่เหมือนกัน
มันไม่ได้ตายซะ
ไอ้สัตว์นี่ จ้องจะฆ่านายกอย่างเดียวท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับอย่าลืมนะครับกดเลยครับกดเลยกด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 เลยครับอย่างนั้นแหละครับกดเลยครับ